จิ้มขาหมู
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ่ายเมืองรีสอร์ทนะครับ ซึ่งเป็น รีสอร์ทที่เขาค้อนะครับ ซึ่งก็จะเป็น ที่เราจะพักคืนนี้นะครับหมอกกำลังมานะครับ ตอนเย็นๆนะครับ หน้ารีสอร์ทเดี๋ยวเรา จะถ่ายข้างหน้าให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็นข้างหน้ารีสอร์ทของเรานะครับ ตอนเช้าก็จะมีหมอกนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าตอนเช้า จะได้เจอหมอกหรือเปล่านะครับ สองฝั่งตัวนี้ก็จะเป็นภูเขานะครับ นี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเช้านะครับ สาวสวยนะครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันสองคนนะครับ
ใช่ไหม
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ
จะตีกันไหมคะ
ตอนเย็นๆนะครับ ตอนเย็น
มาหวงทาง
ๆอากาศตอนเย็นๆ ตอนนี้นะครับเป็นเวลา6 โมงเช้านะครับ หมอกอยู่หน้าห้องของเรานะครับ ดูนะครับมองไม่เห็นเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวภูเขานะครับ ก็จะเห็นภูเขา นิดเดียวนะครับนอกนั้นก็จะเป็นหมอก เยอะมากนะครับ นี่รอให้สายนิดนึงนะครับ สวยงามมากนะครับ
ดีค่ะวันนี้นะคะ ตื่นเช้ามา ดูหมอกข้างหลังเราค่ะ แทบไม่เห็นอะไรเลย นี่ตอน6 โมงเช้าแล้วนะคะ แต่ถ้าอีก ให้มันมีแสงอีกนิดนึงเราจะเริ่มมองเห็น กลุ่มมันจะจับเป็นก้อนขึ้น เดี๋ยวเราคอยมาดูกันอีก สายอีกนิดนึงนะคะ
เช้ามาอีกแล้วนะครับ ขึ้นมาอีกแล้ว มองไม่เห็นแล้วนะครับ ปึกปึกเลยนะครับ ปึกปึกเลยดู นี่นะครับ เราจะเดินไปดูหมอกกัน ตรงที่ นี่ตอนเช้าเช้า เช้าเช้านะครับ เช้าเช้า ที่รีสอร์ท นี่ครับ สวยงามครับ ตรงนี้ก็จะเป็น วิวสถานที่ ที่ชมหมอกนะครับของรีสอร์ทบายเมือง สวยงามครับ บรรยากาศ สายๆ 7:30นะครับ วันนี้เราได้ชมหมอกเต็มที่นะครับ ด้านนี้ก็จะมีครับ ดูครับสวยงามครับ เป็นลูก
เราก็จะไปถ่ายหมอกด้านนอกนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามนะคะ ช่อง PN Panther นะคะ
สวยงามครับ
อ๋อ
นี่ทางลงบริษัทนะครับ ทางลงบริษัท ของเรานะครับที่เรามาพัก บายเมืองรีสอร์ทนะครับ นี่ครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ นี่นะครับเป็นรีสอร์ทอยู่ที่เขาค้อนะครับ รีสอร์ทบายเมืองเขาค้อนะครับเพชรบูรณ์นะครับดูหมอกนะครับตอนเช้า ตอนนี้ขณะ นี้เวลาประมาณ8 โมงนะครับยังมีหมอกอยู่ หมอกเยอะมากนะครับ ดูครับดูรอบๆมีหมอกนะครับ ตอนเช้าๆนะครับตอนเช้าๆเราก็ยังเจอหมอกอยู่นะครับนี่ครับเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับที่ หมอกยังไม่หายเลยนะครับ2 โมง กว่าๆแล้วนะครับจะ3 โมงแล้วหมอกยังมีเยอะนะครับ ดูรอบนะครับมีหมอกเยอะนะครับพระอาทิตย์ขึ้น แต่ก็ยังมีหมอก เยอะๆนะครับ สวยงามครับไม่ผิดหวังครับ รอบๆนะครับรอบๆรีสอร์ท ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ นี่ สวยงามครับตอนนี้เป็น เวลา8 โมง นะครับ เป็นเวลา8 โมง ดูครับ วันนี้เป็นวันที่หมอก สวยงามมากเลยนะครับ ขนาด เวลาสายๆแล้วยังมี หมอกขึ้นนะครับนี่ ที่ลงไปตรงนี้ก็จะชันมากนะครับ ลงไปข้างล่างนะครับลงไปข้างล่างแล้วก็จะมี ถนนนะครับนี่ สวยงาม นี่นะครับเป็นบรรยากาศตอนที่ สายๆนะครับตอนที่หมอกลงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นหมู่บ้านเป็น ถนนนะครับ นี่ตอนหมอกลงแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กังหันลม
เราอยู่ใกล้ๆอ่ะ
ใหญ่เบ้อเร่อเท่อ ทุ่งกังหันลม กังหันลม เต็มเลยนู่นกังหันลมข้างหลังเรา
เมื่อวานมันหมุนทำไมวันนี้มันไม่หมุน กังหันหมุนตัวนั้น แพ้นี่ถ่ายตรงนี้สวยกว่า ว่าเราจะไม่อยู่ในแดด
นี่ ข้างหน้าอันนี้แดดออกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถนำที่รถอะไรนะแม่เขาเรียกรถอะไรนะ
รถราง
รถรางไป นี่สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่โอ้โหเป็นถัง ละ250แม่ถังละ250 บาทอันนี้เอาไว้
ก่อนอันนี้เดินทางถ้ากินเองเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยจะอร่อยกว่าค่ะ
อ๋อ
250ใช่ไหม
ใช่ค่ะ250 บาทใช้คนละครึ่งได้ค่ะ
เดี๋ยวลงมาก่อน ค่ะเดี๋ยวลงมาก่อน
เดี๋ยวขากลับ
บริการพาเที่ยวนะครับท่านใดจะไปครับติดต่อสอบถามครับด้วยความมั่นใจเลยครับ เฉลี่ยคันละ50 บาทครับ
3 คน
รถฟรีนะครับ
แม่ 150นี่
เราลองบริการพาเที่ยวนะครับพาเที่ยวราคาสักละ50 บาทเท่านั้นนะครับ
นี่นั่งรถรางเที่ยว เราก็จะพาไปเที่ยว อันนี้คือจุดแรกที่เขามาจอดให้ถ่ายรูป
ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ขึ้นรถตรงนี้
จะมีรถรอบต่อไปมาแล้วก็มารอขึ้นรถตรงนี้ได้ เราจะมีที่ถ่ายรูปถ่ายอะไร นี่ชมสวนคนละ20 บาท มีค่าชมสวนคนละ20 บาท สวยมากเลยนะครับ นี่มี เดี๋ยวนี้ แดดแรงแล้วนะครับ มีรถ ATV ไว้เช่านะครับ นี่
มีหมดมีเริ่มไม่ถ่ายรูปด้วยนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับผลไม้ไร่เจียไทย
เขา ลูก นี่ลูกสตรอเบอรี่
20 นาทีรถวนมา1คันนะครับผลไม้ไร่เจียไทยนะครับ
เยอะเต็มเลยนะครับ เขาก็จะเก็บจากตรงนี้นะครับ
ถ้าลูกค้ามีหางตั๋วนะครับขึ้นรถคันไหนได้หมดเลยไม่จำกัดเป็นรถคันเดิมนะครับลูกค้า
เอาไปขายเป็นถัง ไม่ร้อนเหรอครับ ไม่ร้อนเหรอ อันนี้เก็บไปขายหน้าร้านใช่ไหม
ไปหาหน้าร้านแล้วก็ที่ปากสมตรงโน้นค่ะ
อ๋อ อ๋อ ตรงนู้นเหรอ แต่ไม่ได้เปิดให้ลูกค้าเก็บใช่ไหม
มีค่ะ
อ๋อมีใช่ไหมเก็บเองก็ได้
ค่ะ เก็บเองได้ค่ะ เลือกลูกสวยๆลูกใหญ่ๆมันได้
เป็นเก็บเองนี่เป็นโลละเท่าไหร่
ก็โลละ250อะค่ะก็ขีดละ25ค่ะ
ขีดละ125
ขีด25
อ๋อ
โลละ 250 บาทค่ะ
50 บาท เราสามารถเลือกเองได้
ค่ะ
โอ้ สามารถเลือกลูกใหญ่ๆได้เนาะ
อ่า เก็บได้นะคะ
อันนี้สามารถเก็บเองได้ เดี๋ยวไปดูที่เขาเก็บไว้ก่อน อันนี้นะครับนี่ โลละ250เก็บเองในถังนี้ชั่งหรือยังครับเนี่ย ยังไม่ชั่งใช่ไหมโอ้ นี่ลูกสวยๆใหญ่ๆเลย สวยๆเงาๆเลย250 บาท ได้เก็บเองโลละ250เราสามารถเลือกเอาว่าจะเอาลูกไหนได้ เข้ามาขายข้างหน้าตรงนี้
ลูกค้าท่านใดที่จะไปเที่ยวต่อนะครับขึ้นรถนะครับรถจะออกแล้วนะครับลูกค้า
ไม่เกินงบวะ
สวยงามเดี๋ยวขณะนี้เรารอรถ รางนะครับรถรางเขาก็จะมาจอด ทุก20 นาทีเขาก็จะมา เราขึ้นตรงนี้เราก็ไปจุดที่2นะครับ มุมนี้ก็สวยเหมือนกันตรงนี้ก็จะเป็นที่ เป็นซุ้มเขาให้เอาไว้สำหรับกางเต็นท์ นอนตอนกลางคืนดูหมอกดูดาวนะครับ นี่ข้างหลังก็จะเป็นดอกไม้ สวนดอกไม้ก็คือ เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวที่นั่งรถรางมาเข้าไปชมแล้วก็จะมีค่าชมด้วยนะครับ ค่าถ่ายรูปค่าเข้าชมสวนต่างหากนะครับ ตอนนี้เราก็รอรถรางอยู่นะครับ นี่ตรงนี้เขาจะมีร้านกาแฟด้วย เรามาสั่งกาแฟเย็นนะครับ มีกาแฟเย็น แล้วก็มีร้าน ก๋วยเตี๋ยวด้วยก๋วยเตี๋ยวเกาเหลา เขาก็เริ่มเปิดนะครับก็เริ่มจะมีนักท่องเที่ยวมาบ้างนะครับ ก็เห็นไหม
ไปซื้ออยู่ตลาด
ใช่ ตรง ทุ่งกังหันลมที่เรานั่งรถรางมาก็จะมี ที่เขาขายสตรอเบอรี่ ถังเท่าไหร่นี่
สตรอเบอรี่สดนะคะ
อันนี้ถังเท่าไหร่ครับฮะ ถังละ500
คะ
ถังเลยถัง500
อ๋อ 500
โอ
ไม่เป่งใจเลย
้
ก็
อย่างนี้คือมันยังไม่สุกมากเนาะ
ใช่
ยังไม่สูงมากค่ะ
เอาไปไว้
ก็
ฝากได้เลย
ไป
แล้วนะคะ
ฝากได้ค่ะได้รู้อยู่ได้หลายวันนะคะ นะคะตกละ100นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่อบแห้ง
นี่อะไร
อันนี้อบแห้ง
ขิง
สงสาร
ไปก็จะเป็นลานชมวิวให้ทุกท่านได้
นี่เขาก็มี กระเช้าม้าหมุน
กระเช้ามาหมุนอยู่ในกระเช้า
กระเช้าม้าหมุน
ชิงช้าแต่ว่า
ชิงช้าม้าหมุน ชิงช้าม้าหมุนแต่ว่าเขาปิด
ชิงช้า
นี่ฝั่งนู้นก็จะเป็น สถานที่ถ่ายรูป นี่
อันนี้เป็น
ต่อปลาดา
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ร้านส้มตำลุงกู๊ดนะครับ ตอนนี้เรามากินข้าวก่อนที่เราจะกลับบ้านนะครับ นี่มีส้มตำมี ยำ สบายนางมีไก่ย่าง ตับหวานนะครับ เรากินข้าวกันนะครับ